ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อย bot ใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะแพ AraFamily กันที่เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Etheria Restart นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเลยนั่นเองนะครับและก็ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่กับ ID สุลต่านคุณเดียโบกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งตอนนี้เหมาทุกแพ็คแล้วนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันมีข้อจำกัดในหลาย ๆ อย่างให้ซื้อนะครับมันไม่สามารถเหมาทุกอย่างแล้วตันได้หมดเหมือนเซเว่นไนท์นะอย่างเช่นพลังงานอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้วันละ 1,000 พลังงานแค่นั้นเองนะครับ จบและไม่สามารถทำอะไรต่อได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้เลเวลสูงสุดที่คุณเดียโบทำได้นะ ประมาณเลเวล 17 ครับ พรุ่งนี้ถึงจะปลดล็อกด่านต่อไปด่านที่ 20แล้วก็หลาย ๆ ด่านเนี่ยมันต้องรอปลดล็อกอย่างเช่น dungeon ฟาร์มอุปกรณ์ระดับสีชมพูอย่างเงี้ยก็ต้องรอปลดล็อกตอนเลเวล 25 เพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยมันเหมือนจัดมาให้เป็นขั้นเป็นตอนทรัพยากรทุกอย่างมีจำกัดประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามารีวิว ID นี้นะครับว่าตอนนี้เติมไปซัดทุกแพ็คทุกอย่างนะครับ ตัวละครด่านผ่านไปถึงตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ ก็มาดูที่ในส่วนตัวของตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ
第1回
แมสซี่อาร์ต 6 ดาวเลเวล
恩が恩
18 นะครับ คี สังเกตครับ 10% บวก 80 และบวกกับตัวของสัตว์อีก 10% เป็นคี100นะครับ สัตว์เนี่ย ถ้าสมมุติตอนแรกเรายังไม่อัพตัวเนี้ยมาเต็ม 3 ดาวเนี่ย เขาจะบวกแค่พลังโจมตี 600 นะ 2 turn แรก แต่ถ้าเราอัพตัวละครของเขาเนี่ยมาเป็น 3 ดาวเมื่อไหร่ มันจะปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษคือบวกอัตรา critical rate อีก 10% ใน 2 turn แรกมาด้วย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าแมสซี่อาร์ตเนี่ยเริ่มต้นมาได้ cri rate 100เลยครับ พลังโจมตีเนี่ยประมาณ 2,800 ประมาณ 2,900 ประมาณนี้ครับ เลือดประมาณ
納得できる理由があるはずだ。
17,000ประมาณนั้น พลังป้องกันนะครับ 1,000 นะครับ อันนี้อัตราติดสถานะผิดปกติก็ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็อันนี้ต้านทานสถานะผิดปกติ 5 แล้วก็ cri damage ประมาณ 220 นะครับ ฟันเนี่ยถามว่าแรงไหมโอ้โห ดอกละประมาณ 30,000 นะครับ เรียกว่าวันแรกนะ ต้องบอกก่อนว่าวันแรกนะครับ แล้วก็เซต item เนี่ย เล่นเป็นในส่วนตัวของเซตพลังโจมตี 12 นะครับ ก็คือบวก damage 45%แล้วก็เซต อันนี้จะเป็นในส่วนตัวของเซต จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ คือเรียกได้ว่าเหมือนจุดอ่อนแล้วกันนะครับ ก็คือใส่ 4 ชิ้นเนี่ยจะบวกพลังโจมตี 10%แต่ถ้าใส่ครบ 8 ชิ้นเนี่ย เมื่อเราโจมตีศัตรูที่พลังชีวิตเยอะกว่า 50% นะครับ เราจะไม่สนใจพลังป้องกัน 30% เพราะฉะนั้นมันจะเอามา combo กับ skill ของ Massy Art skill นี้ที่ถ้าอัพเต็ม max level 5 ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ ID คุณเดียโบคืออัพ skill นี้เต็มเลเวล 5 ไม่สนใจพลังป้องกันเลย
俺をこんなにも待たせる
70% แถมใช้ skill นี้เป็นอมตะ 2 turn ด้วย
きっと納得できる理由がある。
คือแบบเต็มข้อแม่งโคตรตึงนะครับ หลักๆคือ skill นะครับ อัพอันนี้เลเวล5นะครับ แล้วก็คิดว่าจะอัพตัวนี้ต่อเลเวล5หลักๆเลยอัพตีหมู่มาก่อน เอามาลงเคลียร์มอนเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรนะครับประมาณนี้ แล้วก็ skill นี้ ประมาณเลเวล ยังไม่อัพเลเวล2นะ อัพแค่ปลดล็อก status ได้เฉยครับ อันนี้ก็ปลดล็อก status ได้เฉย ประมาณนี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นตัวนี้แล้วก็ สังเกตครับจะเล่นเป็นเซตตัวของตรงเป้าเนาะ3ใช่ไหมแล้วก็พลังโจมตี2นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะไปวัดกันที่ตัวนี้แหละนะครับว่าใครจะออกเซตไหนกี่ชิ้นบ้าง
も待たせない。と納得できる理由があるはず。
บางตัวก็มีแค่2ชิ้นใช่ไหมบางตัวก็มีแค่1เซต1ชิ้นอันนี้คือ2เซตอย่างละ3กับ2นะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราสามารถใส่เซตไอเทมเนี่ย ของโมดูลเนี่ยหรือว่าไอเทมติดตัวเนี่ยทำบิวได้หลายเซตมากกว่านะอย่างเช่นตัวนี้มี5ใช่ไหมแสดงว่าต้องหาอีก3ครับก็คือในอนาคตมันจะมีเซตที่มี3ชิ้นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหาอีก3เนี่ยจะได้ครบ8แล้วนั่นเองง่ายๆนะเพราะฉะนั้นมันบิวได้หลายเซตนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงเล่นเป็นตัวละครจิ้งจอกนะครับ3ดาวเนาะก็เล่นเป็นตัวของพลังโจมตี 10% แล้วก็อัตรา crit rate 4% ซึ่งแม่งรีหาได้แค่นี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้เริ่มต้น turn มาจะเพิ่มพลังโจมตี
永遠に消えて奪い返すことしかできないのにな。
600 หน่วยเนาะแล้วก็ในระยะเวลา2 turn แล้วก็บวก
相変わりんか。
critical rate 1 10% ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้
お前。
私の意見を聞きたいと？
นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าจะเร่ง turn เร่งความเร็วได้ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับเพราะว่านั่งดูเนี่ย
皆が望む形になればそれでいい。
tier PVP เนี่ยคือน้องตึงมากตรงที่ skill 3นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตี 40% แล้วก็เพิ่มความเร็ว 30% แต่มันจะทำให้เราเพิ่มเกจเนี่ย 80% เลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันจะแบบเร็วมากๆแล้วก็อัพเลเวลมาประมาณเลเวล3ก็คือความเร็วเนี่ยเป็น 35% แล้วถ้าสมมติอัพไปเลเวล4เนี่ย
私の目標はほぼ完璧ではなく
เราจะเพิ่มฟื้นฟูเกจของ turn เนี่ย 100% เพราะฉะนั้นถ้ากดปุ๊บเนี่ยอีฝ่ายความเร็วเยอะกว่าเราก็จริงแต่เราจะเด้งขึ้นมาแซงเขาเลยเนาะแล้วก็อัพถึงเลเวล5ก็จะ
完璧だ。だからこそ絶対に誰一人見捨てはしない。
cooldown 1 turn จากตอนแรกติด5 turn ใช่ไหมจะใช้เวลาแค่4 turn ในการ cooldown นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill พวกนี้ก็จะเป็นตัวของการแบบ เหมือนกับใบ้ปะประมาณนี้นะครับใช่ปะวะ ตึ๊ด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 
私の目標はほぼ完璧ではなく完璧だ。だからこそ絶対に誰一人見捨てはしない。
อ๋อมันไม่เชิงใบ้ครับ ศัตรูจะสามารถใช้ได้แค่1 skill เท่านั้นถ้าใบ้ก็คือไม่สามารถใช้ skill ได้ แต่นี่คือทำให้ฝ่ายใช้ skill ได้แค่อย่างเดียว ประมาณนั้นแล้วก็โจมตีธรรมดา แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยก็ใส่เซตความเร็วครับ แล้วก็เซตพลังป้องกัน ซึ่งขาดอีกนิดนึงนะ ขาดอีกชิ้นหนึ่งซึ่งลดอันนี้2เอามาใส่อันนี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้หลักๆคือ speed คือโคตรเวอร์เลย สังเกต speed นี่คือประมาณ 210 นะ 210 นะครับ เพราะว่าเกมนี้คือวัดกันที่ PVP เลย ใครเปิดก่อนคือจบนะครับ อันนี้คือ status ศักยภาพ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ 3 ดาวเหมือนกัน เอามาเป็น speed บวก 9 ประมาณนี้คือ speed ต้องเปิดก่อนเนาะ อันนี้คือตัว 6 ดาว 2 ตัวนะสังเกตตัวละครน้องก็
退屈なら私と一緒に
6 ดาวนะครับ
第13期高等学校を
ไอ้นี่
裏切り者が見てたのは
5 ดาวครับ เป็นอีกหนึ่งตัวแปะ debuff ที่ค่อนข้างดี
いずれ死神の時、
แต่ว่ามันเป็นตัว damage ได้ด้วยเล่นได้ 2 สายก็คือสายสถานะ แล้วก็สาย critical ซึ่งตัวเนี้ย
魂はとっくに枯れてしまう。
มันจะทำให้เราทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถได้
憎しみの怒りと
แบบว่าใช้ buff ได้คือปิดกั้น buff นั่นเองถ้าเราแปะ
この体を支えている。
status นี้โดนอีกฝ่ายอีกฝ่ายไม่สามารถติด buff ได้ คือโดนปิดกั้น buff นั่นเองนะครับ คือทีม speed ต้องมีเอาง่ายๆคือเปิดก่อนได้ปูดอะเปิดปึ้งมาอีกฝ่าย
ニボス生命との協力関係は、
buff ไม่ได้จบเลยนั่นเองนะครับ
奴らがお互いの利益を求めている
แล้วก็ศักยภาพตัวละครประมาณนี้ไม่ได้ปั้นเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็เล่นเป็นเซต
奴らがどんな手先
โจมตี 8 ใช่ไหมspeed แล้วก็อันนี้คือใส่พอให้มันแล้วแล้วอ่ะเอาง่ายๆ
手に入れられる力の前では
นะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่ประมาณ139 ประมาณนี้นะเอ้ย129 ประมาณเอ้ย39 ถูกแล้ว 139 พลังโจมตีก็ประมาณนี้นะครับ ศักยภาพก็ไม่ได้อัพนะครับยังไม่ได้อัพเท่าไหร่นะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวค่อยไปไล่อัพครับ เพราะว่าหลักๆทำ2ตัวละครคือแมสซี่อาร์ตกับไอตัวน้องอันนั้น แล้วก็อันนี้เป็น 2 ดาวยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวจะไปสามารถอัพเพิ่มได้ โอ้ พลังโจมตี 90 หน่วยตันนะครับ ปัจจุบันสัตว์เลี้ยงสูงสุดคือประมาณสีม่วงนะครับ ใน patch แรกนะ
魂はとっくに枯れてしまう。
ใน patch วันแรกตอนนี้นะครับ อัพต่อได้ด้วยนะ
憎しみの怒り。
แต่ว่าคุณเดโบยังไม่ได้อัพต่อนะครับแล้วก็อันนี้
一緒に夢に入りたいの。
ตัวของเฟรย่านะครับ
言っておくけど、
นะใส่ skin ด้วยนะ
夢の中
เป็น 5 ดาวครับ
ないよ。
skill คือยังไม่ได้อัพ แล้วก็เล่นเป็นตัวของ speed อยู่ที่ประมาณ 180 นะครับ ยังไม่ได้สุดเนาะ แล้วก็โมดูเนี่ยเล่นเป็นเซตความเร็วเหมือนกันนั่นเองนะ เพราะว่าเป็นตัว ทำให้แบบ คือเฟรย่าเหมือนจะเป็นตัวแบบ แปะ debuff ด้วยปะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ทำให้ฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน นะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้คือเอามาทำฮาครับเฉยๆแต่ว่าเอามาเข้าคู่เฉยๆหลักๆ จะปั้นประมาณ 4 ตัวตอนนี้ 1 2 3 4 เอาไว้ลงพวก PVP แล้วก็ดันบอสที่ต้องลง 4 ตัว
退屈なら
ประมาณนั้นนะครับ
楽しい。
4 ตัวนี้คือตัวหลัก แล้วก็เหลืออีกหลายตัวมากนะเอาจริงแสงมืดเนี่ย อันนี้ธาตุแสงใช่ไหม
悪巧みしてない。
นี่ครับ เนี่ยมีหลายตัวเลย
私のもの力がある。
อาจจะยังไม่ได้ครบนะครับ แต่ก็คือเกือบครบแล้วแหละตัวนี้เป็นตัว God
顔しないで。
debuff ที่น่าจะดีที่สุดในเกม เป็นตัวสายแบบแปะ debuff ที่เก่งมากคือลดเกราะลด speed แล้วก็เพิ่งโดน buff มาด้วย เดี๋ยวจะบอกให้คุณเดโบทำตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็จะไปปั้นพวกตัวที่มันแบบ
貴様に受け止められる。
ค่อนข้างแบบ
また会ったわね。
เอามีฮิวเอาง่ายๆ
バラ
อันนี้เอามาเล่นด่านบอสนะครับ
つけてれば。また会った。この
นี่
人はいつ
หลายตัวเลยครับ
何を知りたいのです。
นี่
何かよ。
อันนี้ธาตุแสงนะ เป็นตัว speed เหมือนกัน
スケジュールはぎっしり。
นี่ speed เหมือนกันนะครับ
遊びたければ
เนี่ย speed เหมือนกัน ติดแข็งนะเน้นสายแช่แข็งนะครับ
予約して
ตัวนี้
命なんて稼に過ぎない。
นี่ธาตุมืดครับ หลักๆปัจจุบันเนี่ย
何か弾きたい曲はあります
ธาตุตัวละครนะครับ ก็คือ
千秋が奏でて差し上げます。
ธาตุมืดขาด 1ตัวธาตุแสงครบแล้วนะครับสำหรับตัวละครสี สีทองระดับ SSR นะแล้วก็ตัวของไอเนี้ย
ダイヤ。
มันไม่ได้ปลดล็อก 6 ดาวอย่างเดียวนะครับ
はオンで。
เราปลดล็อกศักยภาพของเราด้วย ศักยภาพคือต้องอัพตัวละครซ้ำใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยเรามี 1 ตัวแล้วก็ต้องการตัวซ้ำ5ตัวถูกปะเพื่อปลดล็อกพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตพื้นฐาน 5% บวก cri rate 8 บวกพลังชีวิตพื้นฐาน 5% ใช่ไหมบวก cri damage 12 แล้วก็สร้าง damage เพิ่มขึ้น 10% และได้รับ damage ลดลง 10% แต่ปัญหาคือเปิดกาชา อย่างที่บอกครับพออัพตัวตันแล้วถูกไหม ได้แมสซิอาร์ตมาเพิ่มอีก 5 ตัว ไอ้เฮียจากกาชาธรรมดา คือกูจะรั่วคือเราได้ 6 ตัวแล้ว เปิดกาชาซ้ำได้แม่งมา 5 ตัว แล้วพอได้มาซ้ำอ่ะมันย่อยกลายเป็น item เอามาซื้อของอ่ะซึ่งไม่คุ้มเลย แม่งออกง่ายมาก เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเปิดตู้ rate มันเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อน ไม่จำเป็นต้องไปเปิดตู้ rate แม่งเลยไอ้เหี้ยออกง่ายจัดเลย แล้วก็ ตัวน้องอันนี้ยังไม่มีดาวนะครับตัวนี้
裏切り者は役立たね。
1 ดาวเฟรย่า 3ดาวนะครับประมาณนี้
楽しい夢と悪夢は紙一重。
เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะทำเฟรย่า 5 ดาวอยู่
どちらを選ぶかは。
ตัวละครประมาณนี้ แล้วก็กาชานะครับ บอกเลยว่าแนะนำว่าอย่าไปหาเปิดตู้แม็กซี่อาร์ตเลย เปิดตู้ธรรมดาแม่งก็ออก จริง ตัวธรรมดาแม่งออกด้วย อันเชิญนะครับ เพราะว่าตู้แมจิอาร์ตเนี่ย มันต้องใช้ 3,000 เพชรในการเปิด 10 roll ตู้เฟย่า 1,000 เพชร 10 roll แต่ตู้ธรรมดาเนี่ย มันใช้ 1,000 เพชรเหมือนกัน และมันมีโอกาสที่จะได้ตัวละครแสงมืดด้วย และออกไอเฮียเนี่ยซ้ำ5ตัว แบบเราตันไปแล้วอะแต่พอเราได้มันซ้ำใช่ไหมมันจะเปลี่ยนเป็นแต้มตัวเนี้ย340 แต้มไอเฮียโคตรไม่คุ้มเลย คือแบบอย่างไม่คุ้มครับเพราะว่ามันเอาไปซื้อของในร้านค้าแบบ ดูดิ ตัวเนี้ย 4,000 แต้มอะแต่เราได้ตัวซ้ำแสงมืดเราได้ 300 แต้มอะคือแบบ ผมแนะนำเลยเปิดตู้ธรรมดาคุ้มสุดครับ เอาจริง ลองและดู rate และไอเฮียหลุดอย่างบ่อยไอเนี้ยแม่งออกกันแบบเกลือเลยอ่ะโอกาสหลักๆเลยคือโอกาสได้ตัว SSR ธรรมดาคือ 0.7 ใช่ไหมโอกาสได้แสงมืดคือ 0.2 ไอ 0.25 เพราะฉะนั้นโอกาสมันต่างกันแค่แบบนิดเดียวเองอ่ะ ผมมองว่าเปิดตู้ธรรมดาเนี่ยคุ้มเพราะว่า 1,000 เพชรไง ยกเว้น ไม่ยกเว้นอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยน่าเปิดเลย เปิดไปเดี๋ยวก็ได้ครับ เพราะว่ามัน 3,000 ใช่ไหมมันแพงกว่า 3 เท่าเลยนะนะครับ แล้วก็พวกด่านผจงพรมผจงภัยอ่ะเลเวลอย่างที่บอกตัน 20 ใช่ไหมแล้วก็ ตัวของท้าทายครับ ท้าทายนี่คือตันหมดแล้วนะ อันนี้ตันปลดล็อกเลเวล18 ต่อไป เห็นปะนี่ อ่ะหลักๆปลดล็อกเนี่ยตัวสีแดงเราจะปลดล็อกตอนเลเวล40 ใช่ไหมอันนี้คือตันหมดแล้วนะ ผ่านหมดเลย ผ่านฟาร์มได้หมดเลยครับ ฟาร์มได้หมดเลย ฟาร์มได้หมดเลย คือเกมนี้มันจะมีข้อจำกัดเรื่องเลเวล ที่แบบเราต้องเล่นไปตาม step เพราะมันไม่สามารถซื้อพลังงานแล้วยัดทีเดียวได้เห็นไหมมันก็ต้องไล่ปลดล็อกไปเรื่อยๆจนถึงจากแบบตอนแรกสีม่วงมาสีทองแล้วก็มาสีแดงประมาณนี้ แต่ละดันมันก็จะมีของ item ที่ให้ฟาร์มอย่างเช่นตัวเนี้ย ปัจจุบันเนี่ย ผ่านหมดนะครับสังเกตด่านนี้ไม่ใช่ว่าลงไม่ได้นะตันเลเวล25ของระดับสีชมพูครับ ของสูงสุดคือระดับสีแดง เพราะฉะนั้นถือว่าด่านบอสนี่คือตันแล้วตันทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรผ่านแล้วอันนี้ก็ผ่านเหมือนกันครับ เห็นไหมเวล25ผ่านแล้วผ่านหมดแล้ว ตัวต่อไปเนี่ยค่อยปลดล็อกยังไม่ปลดล็อกเลเวล30เห็นปะแล้วก็ไอ้พวกด่านพวกนี้คือนี่ด่าน EXP ก็ผ่านหมดแล้วครับเพราะว่าต้องรอปลดล็อกตามเนื้อเรื่องตามเลเวลต้องเลเวล20ผ่านบทเนื้อเรื่องด่าน7ให้ได้ก่อนอันนี้ก็ ผ่านหมดครับ ผ่านหมดแล้วคือไล่ตีแบบได้หมดอะถ้าจะลงเนี่ยคือเคลียร์ต้องผ่านเลเวล21อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดของเกมมันคือเรื่องเลเวลเลย อันนี้ก็สามารถลงไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวผมลองให้ดูแมสซี่อาร์ตนะคือโบรคือหายแน่นอนการันตี
まとめてかかってこい。
Auto ไปเลยครับ คูณ3นี่ น้อง buff ความเร็ว buff พลังโจมตีฟันแมสซี่อาร์ต skill 2โบติดคี100เปอร์ครับนะ
砕かれた夢が叫んでいる。
ไปไงหายไปเลย ทีเดียวคือกระจุยอ่ะ
一緒に耳を傾けて。
ตุยหมด ยิงไปยังเข้าไป ดูดิตัวอื่นตีกระจึงหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยแมสซี่อาร์ตกูฟันที
共に楽しむがいいわ。
ปับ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 
この最高の体験。
buff โอเค พลังโจมตีต่อ ฟันฟันฟันเนี่ยดอกละ 26,000 อย่างเงี้ย แรงมากเห็นไหมครับ หลักๆอันนี้คือความโหดของแมสซี่อาร์ตนะครับก็เรียกได้ว่าปัจจุบันตอนนี้มันมาได้ประมาณนี้ในส่วนตัวของวันแรกนะต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันผมรีวิวตอนประมาณตี 2:10 นาทีนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะรีประมาณตี 3เพราะฉะนั้นก็เลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับไอ้พวกนี้ก็คือผ่านได้แหละแต่ว่าคือมันถ้าขยันเพราะว่ามันไม่สามารถมันไม่เสียพลังงานไงมันแค่เล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ผ่านแล้วแหละ ก็เรียกได้ว่าหลักๆคือจะประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าเคลียร์แทบจะหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อเพราะว่านั่งเล่นกันต่อไม่ไหวแล้วพลังงานมันก็หมดด้วยนะครับก็แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของบอสนี่คือ skill ทีเดียวน่าจะหายเดี๋ยวค่อยไปรีวิวแมสซี่อาร์ตทีเดียวแล้วกันว่ามันแรงไม่แรงอะไรยังไงนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าปัจจุบันแพ็กเกจในร้านค้าคือเหมาหมดจริงนะ เหมาหมดจริงเลยนะ เหมาหมดเลยครับ หมดเกลี้ยงอ่ะไอ้เหี้ย หายหมดอ่ะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวน่าจะเพราะมันคูณเพชรไงหรือว่าซื้อไปแล้ววะแต่ว่านอกนั้นคือหมดแล้วนะครับ หมดเลยทุกอย่าง คือเหมา เกลี้ยง คือเหมาทุกแพ็คแล้วรอแค่แพ็คเด้งแค่นั้นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันครับสวัสดีครับ